ว่าความรู้ เราพูดถึงกี่ครั้งไอ้เรื่องความรู้เนี่ยมันก็จบไม่เป็น ในความรู้ที่เราได้มาในความรู้ที่เรามีอยู่และในความรู้ที่ถูกต้อง มนุษย์เกิดมาในโลกนี้ต้องการน่ะคือความรู้เนี่ย แม้จะกินก็ต้องรู้ว่ากินอะไร และกินแล้วมีประโยชน์อะไรกินแล้วดีอย่างไรกินแล้วมีโทษอย่างไรนี่ต้องอาศัยความรู้อะ ความรู้นี่จะใช้ได้ในทุกเรื่องไปเลย ในการที่จะใช้ชีวิต ในการที่จะคบกับคนในการที่จะมีสามีภรรยาในการที่จะมีบุตรีบุตราเนี่ยในการที่นำทำงานทำการเนี่ยต้องอาศัยความรู้ทั้งนั้นเพราะความรู้นี่ เกิดมาครั้งแรกแล้วก็ต้องมีความรู้ คนที่สอนให้เรารู้คือแม่พ่อสอนให้เรารู้ว่าควรจะกินอย่างไรควรจะเล่นอย่างไรเที่ยวอย่างแม้แต่คำพูดของเราที่เราพูดได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยความรู้จากท่านเป็นคนสอนน่ะ เพราะนั้นความรู้เนี่ยมันมีธาตุเดิมคือรู้อยู่แล้ว แต่ถูกขัดเกลาโดยสิ่งแวดล้อมและบุคคลที่จะมาสอนเราให้เรารู้ บางคนนี่อายุตั้งมากก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้นะที่นี้คือไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้เหตุไม่รู้ผลไม่รู้ตนไม่รู้การไม่รู้ประมาณไม่หรือไม่รู้พอเหมาะพอควรไม่รู้ดีรู้ชั่วเนี่ย บางทีอายุตั้งมากก็ยังไม่รู้อะไรเลย ภาษาโคราชเขาเรียกไม่รู้ภาษาหมา มันเหมือนคำด่านะ แต่มันเป็นคำที่แท้ที่จริงที่สุดเลย ที่ว่าให้เรามาเรียนรู้ไม่ศาสนาพุทธก็คือศาสนาของผู้รู้คำว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้ รู้อะไรอ่ะ รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้วิธีดับทุกข์รู้ข้อประเด็นถึงว่ารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้คือคำสอนพุทธเจ้า แล้วชาวพุทธก็เหมือนกัน จะต้องมาหัดรู้ เหมือนอยู่ด้วยกันสามีภรรยานี่รู้ใจกันไหมเห็นไหม <coughs> ต้องรู้ใจกัน ต้องเข้าใจกันต้องเห็นใจกัน รู้คือเรียนรู้กันและกัน เรียนรู้นิสัยใจคอกันเรียนรู้นิสัยกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำอะไรพอใจเขาไม่พอใจต้องเรียนรู้ เพราะเรื่องความรู้นี่เรียนทั้งชีวิต ชีวิตนี้ยังไม่จบต้องไปเรียนในภพหน้าชาติหน้าอีก เรียนรู้กรรมรู้ผลของกรรมรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณเนี่ยต้องรู้ทั้งหมดแหละ รู้เราเป็นอะไร ตอนนี้เรามีหน้าที่อะไร รู้เราเป็นอะไรเป็นพ่อแสดงบทบาทอะไรเป็นแม่ทำแสดงบทบาทเป็นลูกทำหน้าที่อะไรเป็นพระทำหน้าที่เป็นโยมทำหน้าที่อะไร เราเกิดมาได้ทำหน้าที่อะไร และควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง และอะไรตรงกลาง อันนี้คือรู้ แล้วจะวางตัวอย่างไรในโลกในสังคมที่เราเข้าไปแล้ว แล้วว่าเรารู้น่ะวางตัวเหมาะสมหรือไม่ คนที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องในสังคมที่เราอยู่เนี่ย เรารู้ตัวไหม เรารู้ไหมเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรในสังคมนั้นๆอันนี้เขาเรียกว่าปุคละปโรปรัญญูตา รู้จักบุคคล บุคคลที่เราไปเกี่ยวข้องในสถานะ เขาอายุมากกว่าเราเขามียศมากกว่าเราเขามี คุณธรรมมากกว่าเราเขามีศีลมากกว่าเราเขามีธรรมมากกว่าเราเขามีอายุมากเฉยๆแต่ไร้ศีลธรรมแล้วต้องรู้อีก ต้องรู้ไอ้คนคนนี้อายุมากแต่ว่าโง่ ไม่มีศีลไม่มีธรรม ถ้าเรากราบเราไหว้ไหว้เพราะอายุเฉยๆแต่ไม่ได้ไหว้ศีลธรรม คนนี้เขามีศีลธรรมอันดีงามมีความซื่อสัตย์แต่อายุน้อย เราก็รู้ว่าเขาควร เราควรรับเอาความรู้ของเขา อายุน้อยหมอนี้แต่พูดดี วางตัวดีการกระทำดีพฤติกรรมดี อันนี้แปลว่าเรารู้ เราจะคบคนสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้เขาอะ ไอ้คนคนนี้นิสัยอย่างไรที่เราจะคบได้คบไม่ได้ บางคนคบไม่ได้เลย การกระทำก็ไม่ได้เรื่องได้ราวคำพูดก็ไม่ได้เรื่องได้ราวความคิดยิ่งโง่ใหญ่ ทิฏฐิก็หลงงมงายคนคนนี้ ไม่ควรถือเอาทั้งสามประการเลยเรารู้แล้วเราจะต้องเว้น เรารู้คนคนนี้เราต้องเว้นแล้วบางทีถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ย เรารู้จะใช้ไอ้หมอนี่ไปทำอะไรมันไม่ได้เรื่องในเราตรงนี้แต่เขาใช้มันไปอย่างหนึ่ง เหมือนหนามเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหม แต่ถ้าคนฉลาดเขาเอาหนามไปตะไม่ให้หมามันเข้ามาไม่ให้ไก่มันเข้ามาได้ ทำรั้วได้ ของไม่ดีมันเป็นหนาม รั้วสำหรับกันไม่ให้สิ่งโจรขโมยหรือบุคคลสิงสารสัตว์เข้ามาได้ สิ่งไม่ดีถ้าคนฉลาดเขายังรู้จักใช้มันเลยเพราะเขารู้ ความรู้นี่สามารถเอาสิ่งไม่ดีทำให้ดีได้ แต่คนโง่ทำสิ่งที่ดีให้เป็นเสียเลย จากคนดีๆกันเนี่ย มิตรดีๆเนี่ย ครอบครัวดีๆทำให้แตกทำให้เสียเงินดีๆเนี่ยทำให้เป็นพิษขึ้นมาเลย แปลว่าคนที่โง่คือไม่รู้เนี่ย ทำร้ายตัวเอง คนรู้สามารถแปลงสิ่งต่างๆทั้งหลายให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เลย ใช้คนให้เหมาะแก่งานใช้งานให้เหมาะแก่คน เหมาะสมดูแลรับผิดชอบประมาณ ไอ้รู้จักประมาณนี่ก็จำเป็นนะคนไม่รู้จักประมาณตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ใจแตกดีแตกหาไม่รู้ประมาณใช้ไม่รู้ประมาณ อำนาจหน้าที่ไม่รู้ประมาณ คนไม่รู้ประมาณเนี่ยน่ากลัวมาก เป็นหน้าชังด้วยน่ากลัวด้วยน่ารังเกียจด้วย คนไม่รู้จะประมาณตัวเองนี่จะเวอร์ ขี้อวดขี้โม้อยากดัง ทะลึ่ง ไม่รู้ประมาณ แล้วก็อวด จนเลยเถิดเตลิดเปิดเปิงจนเวอร์จนคนรังเกียจ คนไม่ประมาณตัวเองนะถ่อมตัวไม่เป็น คนประมาณตัวเองเนี่ยเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตน ประมาณในความรู้ความสามารถไม่โอ้ไม่อวด ไม่ยกตัวไม่ข่มท่านไม่ตีตัวเสมอท่าน อันนี้เขาเรียกรู้ ใช้ความรู้อย่างเดียวเนี่ย มันสามารถทำได้หมดแหละ รู้อะไรที่เราบกพร่องแล้วก็เติม เรายังไม่รู้อะไรต้องศึกษาให้รู้ในสิ่งนั้นๆ เพิ่มเติมให้รู้ในสิ่งนั้นๆเรารู้อะไรแล้วไอ้สิ่งที่เรารู้ใหม่ก็เป็นเครื่องประดับความรู้เรา เพราะฉะนั้นคนที่รู้จริงๆเนี่ย เขาจะรอบรู้ รอบคอบแล้วก็รอบรู้แล้วก็รู้หลายแง่หลายมุมนะ รู้จนรู้แจ้งโลกได้เหมือนพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกอะไรรู้ไหม แจ้งโลกกระทำทั้งแปดเนี่ยได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เนี่ยไอ้แปดตัวเนี่ย คนรู้นี่เขาจะเออลาภมันเกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่จะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลาภมันเกิดได้มันเสื่อมได้เนี่ยเงินทองเข้าของมันมีได้มันก็หมดได้ถ้าเราประมาท เราทำไมจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ได้ ประโยชน์อย่างไรส่วนหนึ่งบูชาคุณส่วนหนึ่ง เป็นทุนสำรองส่วนหนึ่งรักษาโรคภัยไข้เจ็บส่วนหนึ่งเอาไว้ป้องกันผองภัยส่วนหนึ่งลงทุนให้ บุตรหลานได้ศึกษาแปลว่าเขารู้แล้วใช้เป็น สิ่งที่รู้น่ะใช้เป็น ใช้เป็นมันเกิดประโยชน์เลยคนใช้ไม่เป็นนี่เกิดโทษทันทีเลย เพราะนั้นมนุษย์ที่ฉลาดจึงต้องรู้จักใช้ในสิ่งที่มี ใช้สิ่งที่มีในตัวเองเนี่ยใช้ปากให้เป็นใช้มือให้เป็นใช้ตาให้เป็นใช้หูให้เป็นใช้จมูกให้เป็นใช้ลิ้นให้เป็นใช้กายให้เป็นใช้ใจให้เป็นถ้าคนใช้เป็นว่าใช้ ในสิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์เกิดกำไรในชีวิต อันนี้เขาเราใช้รู้เป็น แล้วเขาก็รู้จักว่า รู้จักว่าในการใช้รู้จักว่าในการเก็บรู้จักว่าในการทนุถนอม ให้อายุการใช้งานของสิ่งที่รู้สิ่งที่ใช้เนี่ย ให้ได้อายุยืน อายุในการใช้งานมันยืนขึ้น ถ้าเราใช้ไม่เป็นในของที่เราใช้เนี่ยมันเสื่อมเร็วโทรมเร็วเสียเร็ว คนฉลาดเขาจะถนอมสิ่งที่ใช้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ถนอมน้ำใจไมตรีจิตมิตรภาพคนดีๆให้อยู่สูงสุดแต่คนโง่ไม่ถนอมน้ำใจไมตรีจิตมิตรภาพในคนดีและของดี พร้อมจะทำของดีให้หล่นแตกไปได้ สิ่งดีๆก็หล่นแตกใจดีๆก็หล่นแตกของดีๆก็หล่นแตก เสื่อมเสียหายตัวเราทำดีแล้ว รักษาดีไม่คุ้ม บางคนทำดีดีนะแต่มันรักษาดีไม่ได้ ยกตัวอย่างให้ดูใต้ชินเนี่ย มาหาเรานี่ดีดีเด้ไปเห็นธรรมะเพ่งในป่ามันก็เห็นธรรมเห็นนู่นเห็นนี่แต่พอไปใกล้ของไม่ดีมันก็เลวได้ ก็แปลว่าคนเรานี่รู้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อใกล้ของเลวก็ไปซึมซับเลวเมื่อใกล้ของดีก็ซึมซับดี เหมือนกับผ้าผืนหนึ่งผ้าเช็ดหน้าเราเนี่ย เอาไปซับน้ำหอมมันหอมเลย เอาไปซับน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเน่ามันเหม็นเนี่ย เอาไปซับน้ำหนองมันเหม็น นี่แปลว่ารู้จักใช้แต่ใช้ไม่เป็น ไม่รู้จักรักษาสิ่งที่ดีไว้ มันก็พร้อมจะเลวอ่ะ อันนี้คือชัดเจนเลย เมื่อผสมกับตัณหามันเป็นตัณหาผสมกับธรรมะมันเป็นธรรมะ มนุษย์ก็เหมือนกัน ทำอย่างไรเราจะถนอมให้ตัวเราเนี่ยอยู่ใกล้ธรรมะให้มากที่สุด ธรรมะคืออะไรรู้ไม่ใช่อยู่กับพระไม่ใช่ ธรรมะก็คือวิริยะคือความเพียร ขันติคือความอดทนนี่เป็นธรรมะ ปัญญาคือความรอบรู้นี่เป็นธรรมะ ศรัทธานี่เป็นธรรมะ ศีลนี่เป็นนี่เป็นหลักที่จะเดินตามไปถูกต้องถูกทางถูกธรรม เห็นไหม ไอ้เมตตานี่ก็เป็นธรรมะ ธรรมะมันหมายถึงดังนี้ อันนี้คือรู้ว่าเราควรใช้ธรรมะตอนไหน เช่นเราดูคนคนนี้ใช้ไม่ได้เราใช้อุเบกขาวางเฉย ไม่เข้าไปใกล้ไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ตัด ไอ้นี่เราใช้ธรรมะเหมือนกันธรรมะคือความรู้แจ้งว่าควรจะงดเว้นคนบางคน ควรจะซ่องเสพกับคนบางคน คนบางคนเขาดีกว่าเราไปซ่องเสพ เขาต่ำกว่าเราเลวเรา เราต้องงดเว้น ถ้าช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้อย่าไปใกล้เดี๋ยวเราติดเชื้อบ้าด้วย เหมือนติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย เขามีเชื้ออยู่เราไม่ป้องกันเราไปเข้าใกล้เขา ถูกน้ำมูกน้ำลายเขาแล้วก็ติดเชื้อ แปลว่าเราไม่ระวัง มันเหมือนกันคือรู้นะถ้ารู้ก็คือว่าเฮ้ยสถานการณ์อันนี้มันน่ากลัวไป เข้าไปตรงชุมชนอันนี้มันน่ากลัวไว้มันเสี่ยงไว้แล้วก็ป้องกันใส่หน้ากากนิดนึง ถ้าตำรวจเขาจะไปตรวจอะไรเราก็สวมหน้ากากนิดนึงพอเลยตำรวจแล้วก็เอาออก เพราะโควิดมันไม่อยู่ตามถนนรอนแคไม่ไม่อยู่ตามถนนมิตรภาพมิตรแพทย์อะไรหรอกมันไม่แม่นั่งต้องมองแต่งแมงอยู่ในป่าดอก มันอยู่ในห้องแอร์ เราเข้าไปในแอร์ที่มีชุมชนเราก็ต้องระวังนี่คือรู้ แต่บางคนใส่ตะพื้นตะพือเขาในไร่ในสวนในนาในทุ่งก็ใส่ กันนะพื้นจักบ่าเลย โควิดมันก็ไม่ไปนั่งอยู่ตามยอดหญ้ายอดเขา ยามยอดไม้หรอกเฮ้ย ไอ้นี่คือไม่รู้ก็มั่วไปหมด มันน่าสงสารไหมเพราะไม่รู้ เข้าใจว่ามันไปอยู่ทั่วไป คนเลวก็เหมือนกัน มันก็ต้องดูคนเราก็ต้องดูและแต่คนที่เรารู้จักก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปไอ้ตัวรู้เนี่ย ทั้งชีวิตเลย เราจะต้องแม้แต่ตัวที่รู้ควรจะรู้แจ้งก็คือ สิ่งที่มีอยู่ในเราเนี่ย สัญญาความจำของเรา จะจำเรื่องอะไร เราต้องรู้ว่าควรจำแต่เรื่องดีๆเรื่องเลวๆไม่ควรจำความคิดก็เหมือนกันคิดแต่เรื่องดีๆคิดเร็วๆไม่ควรคิดไอ้รู้ก็เหมือนกันคนรับรู้แต่เรื่องดีๆเรื่องเร็วๆก็ไม่ควรรับรู้มากหรือรู้แล้วก็วางเร็วๆอย่าไปถือนาน เห็นไหมสิ่งที่อยู่ในเราเนี่ยก็ยังเรียนรู้ไม่จบแหละอย่าไปว่าเรียนรู้มหาลัยนู้นไม่ทำไม่ได้แม้สุขทุกข์ก็เหมือนกัน ไอ้ทุกข์ทำไมเราชอบเก็บไว้นานนักไอ้สุขทำไมรีบทิ้งเร็วอะ เห็นไหม เนี่ยแล้วถือเนื้อถือตัวเนี่ยควรวางให้เร็วๆถ้ามันถือว่าเราดีเราเนี่ยเราเก่งรีบวางที่นี่มันทิฏฐิมันทำให้คับอกคับใจหนักอกหนักใจไปนั่งบนหัวคนรีบวางตัวนี้เร็วๆอยากโอ้อยากอวดอยากดังอยากเด่นอยากมีชื่อเมียก็รีบวางเร็วๆ ความโง่ก็รีบวางเร็วๆเอาความฉลาดเข้ามา ตัวไหนงมงายเนี่ย รีบวางเถอะ ที่เอาเขาใส่หัววิ่งตามเริมเริมเนี่ยเขาว่ามาเขาว่ามาเนี่ย รีบถอดเขาออกจากหัวเร็วๆ จึงจะไม่เป็นควาย เพราะเรารีบถอด ออกมากเท่าไหร่เราจะอิสระจากเขามากขึ้นเท่านั้นเขาก็ไม่หนักหัวหนักใจเรา ไอ้นี่คือรู้ รู้อะไรรู้ว่าเราไม่ควรเอาเขามาใส่หัวมาก ใส่หัวใจ เพราะเขาบางทีเราจะทำเพื่อเขาให้เขาว่าดีให้เขาพอใจให้เขาเต็มใจไอ้เขาทำเหนื่อยมาก วิ่งตามเขาเหนื่อย มันต้องไม่วิ่งตามมากเกิน ไอ้นี่คือรู้ ความรู้ถ้าพูดแล้วเนี่ยไม่จบ วันนี้พูดถึงความรู้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ให้นำความรู้นี่ไปว่าเราจะรู้อะไร ให้รู้ถูกอย่ารู้ผิด รู้แล้วอย่าถือรู้รู้สักแต่ว่ารู้ ความรู้จะทำให้เรารู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกคือโลกธรรมแปดได้ลาภเสริมลาภได้ยศเสริมยศเนี่ยแค่ลาภอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่ไปถึงไหน เราจะบริหารจัดการยังไงในสิ่งที่ได้มา จะแปลงให้เกิดความสุขอย่างไรในลาภ จะให้ประโยชน์อย่างไรในลาภ จะแปลงให้เกิดประโยชน์อะไร แค่ลาภอย่างเดียวเดียวเนี่ย ให้เราไปดู ยังไม่พูดถึงยศไม่พูดถึงสรรเสริญไม่พูดถึงสุข เอาแค่ตัวเดียวเสียก่อน ให้รู้ตัวนี้แล้วเราก็บริหารจัดการมัน มันก็พอจะเข้าใจอะไรบ้างล่ะ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง